บทที่สิบสอง ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานัง จตุสัจจาสพังละสังเย ปิวิง สุนราสภา ตันหังกลาทโยพุทธา อัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเต มุนิสลาสีเส ปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอโลอเลสัพพคุณากโล หัทเย เมอนุรุทโธ สาลีปุโตจทักขินี โกธัญโยปิธิภาคัสมิง โมคัลลาโนจวามะเกทักขินีสวนีไมหัง อาสุงอานันทลาหุลา กัสสโป จะมหานาโม อุภาสุง วามะโสตะเก เกสโตปิธิภาคัสมิง สุริโยวาปะกัง กโล นิสันโนสิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาทโก โสไมหัง วัฒเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นาลาเถติละกามะมะ เสสาสิตี มหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอตาสิตี มหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชิ ชลันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุ สันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตกัง ทัชชัก คังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมากลัง ขันธโมละ ปริตตัญจะ อาตานาภิยสุตกัง อากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปากาละสันติตา ทินานา นาวะ สังยุตตา สัตตปกาละ ลังกะตา วาตาปิตาทิชัน ชาตา พาหิรัตมัต ตุปัทวา อเสสาวินะยังยันตุ อนันเต ชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชละมัชชัมหิ วิหันลัน ตังมหิตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เต มหาปุริสาสภา อินเจวะมันโต สุคุตโต สุรักโข ชินาวุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาละ ชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จรามิ ชินะปัญชเลติ